ห้าสาวๆจากเกม WildRift ที่ผมยอมรับว่าโหดสัตว์รัสเซียนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนนะมารู้จักนะครับกับห้าสาวๆสตรีมเมอร์นะครับผมที่แบบน่ารักมากๆเราก็บอกได้เลยว่าฝีมือนี่แบบว่าไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งจะมีใครกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้เลยนะทำไมเหล่าเกมเมอร์กว่า หกแสน คนถึงเลือกใช้บริการพ่อมด Clever Pay เพราะเติม LOL WildRift กับพ่อมด Clever Pay วันนี้คุ้ม สาม ต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็มสะสม Clever Coin ลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเพจพ่อมด Clever Pay มาตลอด เจ็ด ปีนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะว่าผมจะพาเพื่อนๆนะมาเปิดวาร์ปสตรีมเมอร์นะครับผมสาวๆจากเกม League of Legends WildRift นะครับผมอ่ะต้องบอกก่อนนะว่าผมคัดมา ห้า คนนะครับแต่ว่าจะมีบางคนที่ไม่ได้ทำช่องนะครับผมแต่ผมอยากใส่เข้ามาเพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบผมเล่นกับเขามาแล้วรู้จักกับเขามาเนี่ยแล้วผมยอมรับว่าเขาเป็นคนที่โหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยนะครับผมซึ่งจะมีใครกันบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวมาเริ่มเริ่มดูกันเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากครับแต่เดี๋ยวก็จะแปะภาพนะครับผมคนที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ให้พร้อมกับวาร์ปของช่องนะครับให้ไปติดตามกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะและแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าผมมีเพื่อนในเกมอยู่นะก็เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าโปรไฟล์ให้ทุกคนดูเลยนะว่าเผื่อแบบอ่าทุกคนไปเจอเนี่ยให้ทุกคนรู้เอาไว้เลยนะครับว่าคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่ผมยอมรับว่าโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมสำหรับคนผู้เล่นในเกมเล่น WildRift นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับคนแรกกันก่อนเลยดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันก่อนกับคนแรกนะจริงๆคนนี้ผมไม่ได้อยากเอาไว้ที่ห้าเลยแต่ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยขอไม่เปิดเผยตัวตนนะครับผมผมก็เออเคารพการตัดสินใจของเขาแต่ผมอยากจะเอาเขาใส่เข้ามาใน list คลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผมใครเคยเจอบ้างนะคนนี้นะครับผมนี่ดู rank นะครับผมระดับ Challenger นะครับผมตอนนี้คือนางกำลังจะไต่ขึ้นไปร้อยดาวนะครับอ่าผมจะบอกชื่อเล่นเขาแล้วกันนะผมไม่อยากพูดชื่อในเกมนะครับผมก็คือเขานะครับผมชื่อน้ำหวานนะครับผมคนนี้นะครับผมเป็นคนที่จะพูดยังไงดีอะก็คือแบบเวลาเราเวลาเราเล่นนะนะครับผมภาพจำในหัวของเราแต่ละคนเนี่ยก็คือผู้เล่นแต่ละคนที่เป็นสาวๆเนี่ยเขาก็จะเล่นตำแหน่งแบบอ่า mid lane นะครับผม support เล่นตัวสวยๆอะไรพวกนี้แต่คุณหมอน้ำหวานของผมเนี่ยครับผมเป็นบุคคลนะที่เวลาผมกดด้วยเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่ทำให้ผมไม่ต้องเล่นตำแหน่ง jungle ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นตำแหน่ง jungle ครับผมเออ หาไม่ได้เลยนะผู้หญิงเล่นป่าเนี่ยหายากมากนะเกมนี้นะครับผมก็ดีกรีของเขาเนี่ยผมจะเปิดสถิติให้ดูเลยนะ น้ำหวานนะครับผมเล่นแชมเปี้ยนนะครับผมเป็นตัวของ Kha'Zix นะเคยติด top แบบเกือบ top เซิร์ฟเวอร์เกือบ top หนึ่งอ่ะเออคือแบบว่าแต่ละตัวที่เขาเล่นเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าแบบโหดสัตว์รัสเซียนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Kha'Zix แพนทิออนเอ็กโคนะครับผมแต่ว่าใน ตัวของซีซั่นนี้นางไต่ขึ้น Challenger โดยการหยิบตัวของไอเรียครับเขาแบบว่านางแบบสแปมไอเรียนะครับผมแบบสแปมแบบรัวๆๆๆๆเลยจนตอนนี้คือแบบว่าใกล้จะร้อยดาวแล้วนะครับผมแล้วด้วยความที่นางเนี่ยอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่านางน่ะเป็นหมอนะครับผมคือนางเป็นหมอเวลาเล่นน่ะไม่ค่อยมีแต่เวลานางมีเนี่ยนางมีเวลาว่างเนี่ยนางก็จะมาปั้น rank แบบไต่ rank แบบก็คือแบบว่า rank นางคือแบบว่าขึ้นแบบโซโล่แบบไวมากเออแล้วคนอื่นๆนะครับผมผมไม่รู้นะว่าในวงการเกมเนี่ยแต่ละคนคือเขาจะกดเป็นทีมกดที่ห้ากดนู่นกดนี่กันเพื่อแบบขึ้น rank สูงๆกันใช่ไหมแต่คุณหมอน้ำหวานของผมเนี่ยบอกเลยว่านางเป็นสายโซโล่นะครับถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นด้วยเนี่ยนางก็ไปเล่นกับคนอื่นหรือบางทีนางก็กดโซโล่คนเดียวแล้วคราวนี้ก็จะมีเพื่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าใครเจอชื่อนี้เนี่ยต้องระวังเอาไว้นะเป็นคนที่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับมาดู เค ดี เอ กันครับก็แมตช์นี้เล่นไป สี่ร้อยสามสิบหก เกมนี่ขนาดไม่ค่อยมีเวลานะ win rate อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูที่ เค ดี เอ ครับอยู่ที่ สามจุดหก นะก็นางจะเป็นพวกแบบเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียนะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับคนนี้ใครเจอในเกมนี่ระวังไว้นะแต่ว่าคนนี้ไม่ได้อ่าไม่ได้ทำช่องนะครับผมไม่ได้เปิดเผยรูปร่างหรือหน้าตานะเพราะว่านางเนี่ยไม่อยากเปิดเผยนะครับผมผมก็เคารพการตัดสินใจตรงนี้นะแต่ก็เอามาติดเอาไว้เป็นอันดับที่ห้าแล้วกันเนาะใครที่เคยเจอชื่อนี้ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าฝีมือเป็นยังไงนะครับผม ต่อมานะครับผมอันดับที่สี่ของเรานี่คนนี้นี่ถือว่าเป็นตัวอวยของผมเลยนะครับก็คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมบอกเลยว่านางเนี่ยเพิ่งมาเริ่มเล่นตัวของเกม WildRift นะครับผมได้ไม่นานนะเอาจริงๆเนี่ยนางเพิ่งจะเริ่มเล่นได้ประมาณ สามสี่ ซีซั่นเองนะแต่ก็ฝีมือนี่ก็คือดีกรีคือตอนนี้ขึ้นมาระดับแบบ Grandmaster ใกล้จะ Challenger แล้วก็อยู่ประมาณสามสิบแปดดาวแล้วนางเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าอ่าเวลาเล่นเกมไม่ค่อยมีนะครับผมคือผมเนี่ยจะมี contact ที่จะคุยกับเขาแบบค่อนข้างสนิทกันเลยนะชื่อของเขาคือเนเน่นะครับผมเออผมว่าใครหลายคนเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเล่น TikTok หรือบ้านดำนะครับผมก็อาจจะรู้จักตัวของเนเน่ดีเพราะว่าเนเน่เนี่ยเขาจะไลฟ์สดนะครับผมในบ้านดำแทบจะทุกวันเลยช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับผมบางทีก็ มาราธอนยาวเลยนะก็จะไต่ rank ไปพูดคุยคนดูนู่นนี่นั่นนะครับ entertain คนดูดีนะครับผมแล้วก็สุภาพด้วยนะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ผมชื่นชอบในความกระตือรือร้นของเขานะคือเขาเป็นคนที่มีความพยายามสูงนะครับผมเวลาเขาต้องการที่จะเล่นอะไรเนี่ยตอนที่เขาเริ่มหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมาขอคำแนะนำจากผมผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมจะแนะนำได้นะครับแล้วบอกได้เลยว่า เนเน่นะครับผมเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะที่คล้ายๆกับตัวของคุณหมอน้ำหวานเลยเขาเนี่ยเล่นแบบว่าไม่ได้เล่น support นะแต่ว่าเขาจะเล่นเป็นพวกตัวละครที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมแบบทำเกมนะพวกแบบอ่า mid lane นะครับผมแล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนรู้สึกว่านางจะไปเล่นตำแหน่งของ top lane เนาะแต่ว่า main ที่แท้จริงของนางเนี่ยคือจะเป็นตัวของวอลลีแบร์นะครับผมนี่คือนางเนี่ยจะเล่นวอลลีแบร์เป็นหลักใน patch นี้เนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเล่นตำแหน่ง top top lane เนี่ยเขาไปเล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry ซะส่วนใหญ่เนาะตา win rate ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ win rate ก็เรียกว่าหน้าตาแชมเปี้ยนอัตราการชนะนะครับผมส่วน win rate ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เค ดี เอ ก็อยู่ประมาณ สามจุดเก้า นะครับผมก็เล่นไป ห้าร้อยสิบสี่ เกมนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ Grandmaster นะประมาณ สามสิบแปด ดาวเนาะเมื่อกี้ก่อนที่จะจิ้มเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ก็เนเน่เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในระดับ rank Challenger ณตอนนี้แต่ที่ผมยกเขายกตัวอย่างเขาขึ้นมาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ ไม่เคยขอให้ใครมาแบกเกมอ่ะเขาพยายามกระเสือกกระสนแล้วว่าดิ้นรนแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆจากตอนแรกอยู่แค่ Diamond มา season ต่อมาก็มาอยู่ Master ต่อมาก็มาอยู่ Grandmaster เนี่ยแล้วผมคิดว่าเขาเนี่ยจะเป็น ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับผมที่กำลังจะไปแตะ Challenger หรือร้อยดาวในอนาคตข้างหน้าแน่นอนคือเขาเป็นคนที่บอกได้เลยว่าฝีมือค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่สำหรับเกม WildRift ก็ใครหลายคนเนี่ยน่าจะรู้นะว่าตัวของ WildRift เนี่ยมันเป็นเกมที่ใช้ความสามารถแล้วก็ mechanic ค่อนข้างเยอะนะครับผมใครที่จะพัฒนาเกมนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งแต่ว่าเนเน่เนี่ยบอกได้เลยว่า ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับผมเก่งครับปัจจุบันนี้ก็คือแบบเก่งขึ้นเยอะนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมค่อนข้างสนิทมากๆนะครับผมก็ใครที่อยากจะติดตามเนี่ยไปดูความน่ารักของนางได้ในช่อง TikTok นะก็นางไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลานะเพราะว่าที่คุย contact กันส่วนตัวคือนางไม่ค่อยว่างนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเวลามีเวลาว่างเนี่ยนางก็จะมาเล่นตลอดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะภาพเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับผมไปติดตามกันได้ทางบ้านดำนะนอกจากนี้ผมขออวยนิดนึงนะครับผมตัวของเนเน่เนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นหมีได้แบบโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับผมผมยอมรับเลยนะว่าเป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่เล่นหมีได้แบบโคตรเก่งนะเก่งแบบน่าจะเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมาแล้วนะสำหรับผู้หญิงที่เล่นหมีมานะครับผม โอเคครับผมต่อมานะครับ top สามของเรานะผมจะจัดตามระดับดาวที่อยู่นะตอนนี้เลยนะครับผมผมบอกเลยว่าสามคนนี้เนี่ยดีกรีระดับร้อยดาวนะครับผมแล้วผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักสามคนนี้ด้วยนะผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีรู้จักหนึ่งในสองแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะอันดับที่สามของเรานั่นก็คือน้องนัตโตะนั่นเองนะครับผมนี่อันนี้ก็คือชื่อในเกมของน้องนะน้องนัตโตะเนี่ยเขาก็จะมีดีกรีนะครับผมบอกได้เลยว่านางเนี่ยเป็นถึงนักแข่งซีเกมนะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะนักแข่งทีมหญิงนะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทัวร์เกม WildRift เนี่ยเขามีการแข่งซีเกมนะแล้วตัวของน้องนัตโตะเนี่ยก็ได้เป็นตัวเลือกนะครับผมเป็นนักแข่งที่ได้เข้าร่วมนะครับผมบอกได้เลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนเป็นหนึ่งใน support เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะอ่าและตอนนี้ก็อยู่ร้อยดาวด้วยนะครับคือนางเนี่ยแบบ ขยันมากแล้วก็เก่งมากๆนะครับผมคือ step ต่างๆอะไรต่างๆบางทีผมก็ยังได้คำแนะนำจากน้องมาเลยนะในตำแหน่งของ support เนี่ยคือน้องเล่น support เก่งมากแต่น้องก็ไปเล่นเลนอื่นได้เหมือนกันเนาะแล้วน้องเนี่ยก็ช่วงนี้ก็คือขยันไลฟ์นะครับผมอยู่ทางบ้านดำนะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็แปะภาพเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับน้องนัตโตะเนี่ย ให้ผมอวยอะไรอ่ะคือผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักน้องกันดีอยู่แล้วก็น่าจะรู้ถึงฝีมือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ macro เกมการอ่านเกมนู่นนี่นั่นการเล่น step ต่างๆคือแบบสุดยอดนะครับผมไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาพูดนะก็แบบไม่รู้จะหาคำไหนมาอวยอ่ะสำหรับตัวของนัตโตะเนี่ยคือเก่งมากนะครับผมจำนวนที่เล่นไปเนี่ยก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เกมนะครับผมตอนนี้ก็คือขึ้นร้อยดาวแล้วนะ เค ดี เอ ก็อยู่ หกจุดแปด นะไม่ธรรมดานะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่ได้น้องตัตโตะเนี่ยเข้าไปอยู่ในทีมเนี่ยเวลากดเจอ solo rank เนี่ยก็แบบโอกาสชนะก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วก็น้องเนี่ยจะไลฟ์อยู่ทางบ้านดำแทบจะทั้งวันเลยนะถ้าเกิดเวลานางว่างนะก็ไปติดตามความน่ารักกันได้นะน้องนี่ entertain ค่อนข้างดีนะครับผมมีความน่ารักมีความสดใสนะครับผม โอเคต่อมานะครับผมก็เป็นอันดับที่สองของเรานะก็จัดตามดาวเลยนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับแบบเรียงกันเลยนะขึ้นมาไต่อยู่แบบสูงกว่านัตโตะนิดนึงนะครับผมเออแต่ว่าผมว่าคนนี้อาจจะไม่คุ้นชื่อในเกมเท่าไหร่อ่ะเปิดเปิดโปรไฟล์ก่อนเออนี่คนนี้ครับ ก็คือคนนี้นะครับผมอ่านชื่อในเกมเนี่ยอาจจะงงว่าใครวะแต่ถ้าเกิดผมพูดพูดชื่อช่อง YouTube ไปเนี่ยทุกคนจะอ๋อกันเลยทีเดียวนะครับผมกับช่องเขาชื่ออะไรนะไฮมาจิงเจอร์ใช่ไหมเออถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะก็ชื่อเล่นจริงๆเนี่ยเขาชื่อคุณขิงนะครับผมก็รู้จักกันในวงการมาสักพักหนึ่งก็รู้จักกันมาเป็นปีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นกันเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าคุณขิงเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผมยอมรับว่าแบบโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในการเล่นตำแหน่ง support นะครับผมหรือเล่นในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมเคยเจอนางในโหมด พี วี พี นะแบบว่าเล่น เอ ดี Carry แล้วตอนนั้นผมเล่น Kha'Zix แล้วโดนนางยิง ulti แบบแม่นจัดนะผมจำได้ไม่ลืมเลยถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วก็ตามนะ อ่าตัวของคุณขิงเนี่ยครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ไต่ rank นะฮะขึ้นมาอยู่ในระดับร้อยดาวแบบเป็นการโซโล่บ้างกดทีมบ้างเท่าที่ผมรู้เนาะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือดีนะครับแต่ว่าตัวของคุณขิงเนี่ยอย่างช่องไฮเมจิงเจอร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดปะผมไม่ค่อยเห็นนางไลฟ์สดนะแต่ว่านางเนี่ยจะเป็นที่พูดถึงนะครับผมในคลิปคอนเทนต์ของทาง WildRift ก็คือทางแบบ เวลามีคลิปพวกแบบอ่าอีเวนต์สุ่มกาชา skin นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือเราจะต้องนึกถึงช่องไฮเมจิงเจอร์เป็นช่องแรกเลยเพราะว่านางเนี่ยจะมาสุ่มความเกลือนะครับผมเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปดูแล้วก็คำนวณต้นทุนว่าอีเวนต์เนี้ยมันหมดประมาณกี่ไวคอนู่นนี่นั่นเราจะได้คำนวณงบถูกนะช่องนี้ก็จะเป็นหนูลองยาให้เรานะก็ลองไปติดตามกันได้นะสายคอนเทนต์แบบสุ่มกาชานู่นนี่นั่นต้องยกให้เขาเลยนะครับผมนางเนี่ยคือแบบบอกได้เลยว่าเป็นสุลต่านของทาง WildRift นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติมโหดนะครับผมเล่นก็โหดนะครับผมแถมหน้าตาก็น่ารักด้วยนะครับมาดูที่สถิติครับนี่ โอ้โห ก่อนหน้านี้คือแบบหลัก สี่ห้าร้อย เกมขึ้นนะครับ คุณขิงนะครับผมเล่นไปที่ สองร้อยแปดสิบสาม เกม win rate หกสิบ นะครับผม เค ดี เอ ครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับผม โอ้โห ไต่ขึ้น ร้อย ดาวได้อะแล้วก็ตัวของอ่า Legend Rank นะครับผมที่ต้องเล่นเป็น rank solo นะก็ขึ้นอยู่ในระดับสูงสุดเช่นกันนะ มันขึ้นอยู่ว่าอยู่ Legend นะครับผมเรียกได้ว่าคุณขิงเนี่ยเป็นสุดยอดผู้เล่น pro player อีกหนึ่งคนเลยนะ ก็อันนี้คืออันนี้คือผมไม่รู้นะว่าคุณขิงเนี่ยเขาไลฟ์สดหรือเปล่า เพราะผมไม่ค่อยเห็นคุณขิงเขาไลฟ์นะ คือผมไม่เห็นเลย ถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นะครับผมสายแบบสุ่มกาชานะ เกลือๆนะ ก็ไปติดตามช่องไฮเมจิงเจอร์ได้นะครับผม ต่อมานะครับผมอันดับที่หนึ่งของเราในคลิปนี้นะ เรียกได้ว่า rank ดาวตอนนี้เนี่ยคือสูงที่สุดเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมยอมรับว่าโหดสัตว์รัสเซียนะ แล้วก็เป็นคนที่ผมรู้จักมานานที่สุดในวงการ WildRift แล้วนะ นั่นก็คือน้องบีมมี่นั่นเองนะครับผม นี่เฮ้ยผมว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักตัวของบีมมี่นะครับผมกันดีเนาะอ่าคือนางเนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดเกมนะ แต่ว่านางเนี่ยเป็นคนรู้จักของคนวงในใน WildRift หลายคนมากๆนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่ช่วงตัวของ WildRift มันเปิดแรกๆเลยนะครับผมรู้จักกันในอารามนะ คือแบบอารามทำเรามาพบกันนะ คือตอนนั้นก็โดนเลนก้าเวทผมขย้ำไปผมจำได้ไม่ลืมเลย หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ contact มาแล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆ จนแบบว่าเป็นพี่น้องกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผมสำหรับน้องบิมมี่เนาะดีกรีของน้องเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลยครับผมอยู่ระดับร้อยดาวครับผม Legend Rank ก็ขึ้นตัวของ Legend ได้นะ คือไม่ธรรมดาเป็นระดับแต่ว่าตัวของ top server ในตัวของซินด้าแล้วก็ตัวของออโรรานะที่มันขึ้นภาพอยู่ตอนนี้นะครับผมไม่ธรรมดานะเป็น top serv นะครับผม top serv ที่ว่านี่คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตัวของซินด้ากับตัวของออโรรานะเป็นสุดยอดผู้เล่น mid lane อีกหนึ่งอีกหนึ่งคนนะที่ผมมองว่าฝีมือแบบโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมก็จำนวนที่เล่นไปนะครับผมก็อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้า เกมนะครับผม win rate อยู่ที่ห้าสิบนะครับผม เค ดี เอ ครับอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับผมน้องเนี่ยจะเป็นสายโซโล่ซะส่วนใหญ่เนาะน้องจะเป็น feel แบบว่าเล่นชิลๆคลายเครียดกับเพื่อนๆไม่มีตี้ประจำนะครับกดกับคนนู้นทีกดกับคนนี้ทีบางทีก็มากดกับผมแล้วผมก็โยนดาวน้องนะครับของดาวมันก็เลยไม่ไปไหนจำนวนรอบมันก็เลยเยอะนะครับก็น้องบีมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีพัฒนาการได้ค่อนข้างโหดนะครับผมน้องเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานเอ๊ะหรือน้องมันมีพื้นฐานมาก่อนวะน่าจะมีพื้นฐานมาก่อนแต่ว่าตัวก่อนที่ตัวของเกม WildRift เนี่ยมันจะเปิดให้บริการเนี่ยตัวของน้องนะครับเขาเล่นตัวของเกม อาร์ วี มาก่อนเนาะแล้วพอตัวของ WildRift มาเนี่ยน้องบีมก็มาเล่นตัวของ WildRift แบบจริงจังนะแบบไต่แบบจริงจังเลยแล้วก็พัฒนาฝีมือแบบโหดมากแบบก้าวกระโดดเลยรู้จักน้องแรกๆเนี่ยน้องอยู่แค่ rank Plat นะครับโผล่มาซีซั่นหนึ่งน้องขึ้นไป Diamond ขึ้นไป Master ขึ้นไป Grand แล้วรู้ตัวอีกทีคือน้องขึ้นร้อยดาวไปแล้วอ่ะคือแบบฝีมือแบบโหดสัตว์รัสเซียคือไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดอะแล้วน้องก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมก็นี่จะเป็นนะครับผมห้าผู้เล่นนะครับผมของทางเกม WildRift นะสาวๆนะครับผมที่ผมยอมรับว่าโหดสัตว์รัสเซียนะก็ไม่ได้มีคลิป gameplay หรืออะไร มาโชว์ให้ทุกคนดูนะ เพราะผมไม่ได้ขอคลิป gameplay เขา คือจริงๆอ่ะคอนเทนต์เนี้ยตอนแรกผมตั้งใจจะทำตัดลงในตัวของ TikTok เนาะแต่มาคิดอีกทีว่าผมนั่งอัดคลิปไปแล้วก็นั่งพูดบ่นไปแล้วก็แปะภาพนะครับแต่ละคนเอาไว้ให้ดูก็น่าจะโอเคนะครับผมเพื่อนๆอาจจะแบบชอบกันอะไรแบบนี้เนาะแล้วเพื่อนๆอะไรครับผมมีนะครับผมผู้หญิงหรือเพื่อนสาวนะครับผมที่รู้จักในวงการนะครับผมในเกม WildRift ที่ทุกคนยอมรับว่าแบบเล่นเก่งแบบโหดสัตว์รัสเซียไหมครับก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับโอ้โหนั่งมองแรมตัวเองแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองอ่อนดอยไปเลยนะครับผมคือแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผมเล่นไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเกมเองแล้วแบบว่าคือทั้งซีซั่นเนี่ย rank เนี่ยผมเล่นไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเกมเองแล้ว พี วี พี ผมเล่นไปเยอะป่าวะเนี่ยรวมแล้วเนี่ยซีซั่นเนี่ยผมเล่นไปสองร้อยเกมอ่ะทุกคนผมเล่นน้อยมากอ่ะซีซั่นหนึ่งอ่ะแต่ว่าผมบอกเลยนะอันนี้ผมก็ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ผมพูดเลยว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนถ้าเกิดตั้งใจเล่นอ่ะผมไปร้อยดาวได้สบายๆอยู่แล้วแต่ติดตรงที่ว่าผมไม่เล่นเนี่ยแหละ <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้หรืออยากให้ผมมาจัดอันดับนะครับผมสตรีมเมอร์หรือสาวๆหรือหนุ่มๆหรือเพศไหนก็แล้วแต่นะครับผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วแบบหาวาร์ปมาให้ทุกคนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะถ้าเกิดกระแสตอบรับดีเดี๋ยวผมจะทำให้อีกแน่นอนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย